วิธี ถอนต้นกระถินนะครับ รดรดรดห้านาที รดน้ำเนี่ยครับรดห้านาที แล้วก็ดึง ใกล้ครับใกล้เวลาแล้ว <coughs> เป็นเทคนิคที่เพื่อนบอกมานะครับ รอบๆนั้นก็ฟัน ฟันเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก แต่เปลืองน้ำเหมือนกันนะครับนี่ ลองดู อืมขึ้นจริงๆครับเนี่ย ขึ้นโหรากอย่างยาว นี่ครับ รากมันอย่างยาวเลย